หน้าเดิน
ครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการสวนสนามนะครับ โดยจะเป็นกองเกียรติยศของลำปะทาวเกมนะครับ ตามด้วยโรงเรียนบ้านกุดงงดงสวรรค์นะครับโรงเรียนบ้านท่าทางเกวียนนะครับจำนวนนักกีฬานะครับ 345 คนนะครับบ้านท่าทางเกวียนจำนวน 10 คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านกุดงงดงสวรรค์จำนวน 25 คนนะครับบ้านท่าทางเกวียน 3 คน โดยการนำของท่านผู้อำนวยการเอ็มอาชาบุตรอุดมครับ รองผู้อำนวยการได้แก่นายอาทิตย์วงศกุลครับคติพจน์ของโรงเรียน ปัญญานรานังรัตนังนะครับ ปัญญาเป็นแก้วของนรชนนะครับ ปรัชญาของโรงเรียนเรียนดีกีฬาเด่นเน้นวินัยใฝ่เรียนรู้คู่คุณธรรมครับ ซึ่งสีประจำโรงเรียนได้แก่สีม่วงขาวนั่นเองครับ ผู้ถือป้ายได้แก่เด็กหญิงจิรนันท์เหมือนยุทธเด็กหญิงนิชนันใจหวังครับ ผู้ถือธงได้แก่นางสาวอาทิตยาทุยดอยครับคทากรมีสามไม้ได้แก่เด็กหญิงปนัดดาอำนวยพร เด็กหญิงปริญญาชัยเชษฐ์เด็กหญิงกนกวันบุญนนท์แต้ครับ ตามด้วยขบวนพาเหรดนะครับ ทั้งหมด 6 ขบวนนะครับ สดสวยงดงามเป็นอย่างยิ่งครับ
กุดงงดงสวรรค์学校学生人数345人，บ้านท่าทางเกวียน学校10人，教师及教育工作人员人数25员，บ้านท่าทางเกวียน学校3人，校长นางสาวเอ็มอาชาบุตรอุดม副校长นายอาทิตย์วงศกุล
ครับสวยๆงดงามเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับขบวนบ้านกุดงงดงสวรรค์นะครับ ทดสอบทดสอบทดสอบครับและปิดท้ายนะครับ ปิดท้ายด้วย ขบวนของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านกุดงงดงสวรรค์นะครับ และตามด้วยขบวนของโรงเรียนท่ามะไฟหวานวิทยาคมนะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนางสาวปานิตาอาจวงศ์ครับท่านรองผู้อำนวยการได้แก่นางสาววรรณธิดากำเนิดบุญจำนวนนักเรียน333คนจำนวนครู23คนคำขวัญโรงเรียนเรียนดีวินัยเด่นเน้นคุณธรรมน้อมนำศาสตร์พระราชาล้ำค่าสิ่งแวดล้อมครับซึ่งวิสัยทัศน์ของโรงเรียนนะครับโรงเรียนท่ามะไฟหวานวิทยาคมเป็นองค์กรคุณภาพมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนเก่งคนดีมีทักษะแห่งอนาคตดำรงตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ
ท่ามะไฟหวานวิทยาคม学校校长นางสาวปณิตาอาจวงศ์副主任นางวรรณธิดากำเนิดบุญ教师及教育工作人员人数23人。
ทดสอบครับที่ทุกท่านได้เห็นนะครับ
ค่ะคือโรงเรียนบ้านเก่าวิทยานุกูลค่ะจำนวนนักเรียน126คนจำนวนครูจำนวน21คนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะนายยันยงชาติชำนาญคำขวัญประจำโรงเรียนชุมชนสร้างสรรค์มุ่งมั่นมาตรฐานทักษะชีวิตเบ่งบานสถานศึกษาพอเพียงค่ะสีประจำโรงเรียนสีขาวเขียวค่ะ
บ้านเก่าวิทยานุกูล学校人生人数126人，教师及教育工作人员人数21人，校长นายยันยงชาติชำเริญ
ครับและเคลื่อนเข้าสู่สนามนะครับผ่านหน้าประธานในพิธีนะครับสำหรับโรงเรียนบ้านด่านเจริญท่ากอกวิทยาสรรค์ครับ สำหรับโรงเรียนบ้านด่านเจริญท่ากอกวิทยาสรรค์นะครับผู้อำนวยการนางวัชราพรพานิชกฤษนะครับซึ่งจำนวนบุคลากรนะครับ11คนจำนวนนักเรียน91คนครับปรัชญาโรงเรียนการศึกษาคือการพัฒนาคุณภาพชีวิตสังคมสิ่งแวดล้อมและประเทศชาติวิสัยทัศน์ของโรงเรียนโรงเรียนบ้านด่านเจริญท่ากอกวิทยาสรรค์มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรมนำความรู้มุ่งสู่มาตรฐานร่วมมือประสานภูมิปัญญาพัฒนาแหล่งเรียนรู้บูรณาการเศรษฐกิจพอเพียงเคียงคู่เทคโนโลยีครับ
บ้านด่านเจริญท่ากอกวิทยาศาสตร์学校校长นางวัชราพรพานิชกิจ教职员工人数11人，学生人数91人。
ค่ะและต่อไปนะคะโรงเรียนบ้านท่ามะไฟหวานค่ะบ้านท่ามะไฟหวานนะคะนำทีมโดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนายสนธยาคำอูค่ะจำนวนบุคลากร 19 คนจำนวนนักเรียน 175 คนปรัชญาของโรงเรียนการศึกษาเพื่อชีวิตและสังคมอัตลักษณ์โรงเรียนความรู้คู่ความดีวิถีชีวิตพอเพียงค่ะ
บ้านท่ามะไฟหวาน学校校长นายสนธยาคำอู教职员工共19人，学生人数175人。
ค่ะและก็มีนำโดยมะไฟหวานเชียร์นะคะจากโรงเรียนบ้านท่ามะไฟหวานค่ะ และคณะครูด้วยนะคะ ค่ะและต่อไปค่ะโรงเรียนบ้านทุ่งคำหลวงค่ะนำโดยท่านผู้อำนวยการสนธยาคำอูค่ะรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งคำหลวงค่ะบุคลากรจำนวน3คนและนักเรียนจำนวน8คนค่ะสีประจำโรงเรียนขาวฟ้าค่ะ
ซึ่งป้ายโรงเรียนได้แก่เด็กหญิงนุชนาถขานภูเขียวครับดรัมเมเยอร์เด็กหญิงพลอยไพลินมาศวังแสงผู้ถือธงได้แก่เด็กชายณัฐนันท์ประโพสีครับ ซึ่งนักกีฬาน่ารักมากเลยนะครับมาน้อยแต่100%นะครับ
ค่ะและต่อไปโรงเรียนบ้านยางคำวิทยาค่ะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนางสุขสวัสดิ์จันทวัฒน์จำนวนบุคลากร8คนจำนวนนักเรียน45คนค่ะปรัชญาของโรงเรียนเรียนดีกีฬาเด่นเน้นคุณธรรม เอกลักษณ์ยิ้มง่ายไหว้สวยอัตลักษณ์ใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียงสีประจำโรงเรียนชมพูขาวค่ะ ค่ะและต่อไปนะคะโรงเรียนบ้านหนองพีพวนค่ะ
บ้านหนองพีพวนนะครับนักเรียน 73 คนครูและบุคลากร 8 คนนะครับโดยการนำของท่านผู้อำนวยการรุ่งธรรมเพชรเมืองนะครับปรัชญาโรงเรียนเรียนดีมีวินัยใส่ใจออมอัตลักษณ์โรงเรียนยิ้มไหว้ทักทายสวัสดีนะครับซึ่งผู้ถือป้ายกลุ่มลำปะทาวนะครับเด็กหญิงปณิตายาม่วงเด็กหญิงน้ำฝนจามรีครับถือป้ายโรงเรียนได้แก่เด็กหญิงหฤทัยเถาบุญเด็กหญิงเหมือนฝันสุทงสา ผู้ถือธงได้แก่เด็กชายธนกิจโมครัตน์คทากรสามไม้นะครับ เด็กหญิงวัชรพรชัยสิริ เด็กหญิงกัญญรัตน์ดวงชัย เด็กหญิงชุติการดีเยี่ยม และขบวนพาเหรดทั้งหมดทั้งสิ้น 4 ขบวนด้วยกันนะครับ ขบวนที่ 1 ขบวนเฉลิมพระเกียรตินะครับ ขบวนที่ 2 ได้แก่ขบวนเกียรติยศนะครับ ขบวนที่ 3 ขบวนดรัมเมเยอร์ ขบวนที่ 4 คือกองทัพนักกีฬาครับ
บ้านหนองพีพ่วน学校学生人数73人，教师及教育人员8人，校长นายรุ่งธรรมเพชรเมือง
ค่ะและปิดท้ายด้วย
ขอเสียงปรบมือให้กับกองทัพนักกีฬาของเราด้วยครับ
จ้าเพื่อนๆจ๋ามาถึงตรงนี้แล้วนะคะยายน้องก็จะขอขอบบุญขอบคุณ ขอขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะจ๊ะที่มีให้แก่ยายน้องค่ะสำหรับมื้อนี้ยายน้องก็จะขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้จ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่นะจ๊ะเนาะจ้าสำหรับมื้อนี้ก็ยายน้องก็จะขอกล่าวคำว่า
ค่ะและต่อไปนะคะจะเป็นการรับชมการแสดงเปิดสนาม
สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋าสวัสดีจ้า